สวัสดีครับ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ที่น่ารักทุกคน วันนี้พบกับครูเอนะครับ คนดีคนเดิมสุดหล่อของพวกเรานะครับ วันนี้เราเดินทางมาถึงคลิปที่ 4 เรื่องที่ 4 กันแล้ว เรื่องวิธีการค้นหาและใช้ข้อมูลข่าวสารในการสร้างเสริมสุขภาพ ตัวชี้วัดนะครับ เมื่อนักเรียนเรียนจบแล้ว นักเรียนจะค้นหาข้อมูลข่าวสารเพื่อใช้เสริมสร้างสุขภาพ จุดประสงค์การเรียนรู้ 1. ระบุแหล่งและวิธีค้นหาข้อมูลข่าวสารทางสุขภาพ 2. นักเรียนจะต้องเขียนเสนอยกตัวอย่างข้อมูลข่าวสารทางสุขภาพ 3. นักเรียนจะต้องกระตือรือร้นและมีส่วนร่วมกับการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ นักเรียนครับ เมื่อนักเรียนอยากมีสุขภาพที่ดีที่แข็งแรง แต่ไม่รู้วิธีปฏิบัติ นักเรียนควรทำอย่างไร นักเรียนครับ นักเรียนแบบมีหลายคนนะครับ ถามคุณครูว่าครูเอครับ ผมอยากแข็งแรงแล้วเราไม่รู้วิธี นักเรียนจะมีวิธีหรือควรทำอย่างไร เยี่ยมมากครับ มีเพื่อนของเราตอบมาว่า สอบถามคุณครู สอบถามคุณพ่อคุณแม่ ค้นหาค้นคว้าในสื่อโซเชียล และค้นคว้าในเว็บไซต์นั่นเอง ต่อมาครับนักเรียน คุณครูนะครับ มีตัวอย่างโฆษณามาให้นักเรียนอ่านนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูกันเลย ยาวิเศษทำจากสมุนไพรธรรมชาติ มีส่วนช่วยให้หายจากโรคที่รักษายาก เช่น มะเร็ง ได้รับการยืนยันจากแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ นักเรียนครับ เมื่อนักเรียนอ่านข้อความนี้แล้ว มีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้างครับ เยี่ยมมากเลยครับ มีเพื่อนของเราตอบมาว่า โฆษณาเกินจริง ข้างหลังว่าอะไรครับ ข้างหลังบอกว่าโฆษณาอ้างเกินจริง ถูกต้องครับนักเรียน ขนาดคุณครูอ่านแล้วนะครับ ยังรู้สึกว่า เอ๊ะ มันจริงเหรอ มันใช่เหรอ แสดงว่าโฆษณาเกินจริงนั่นเอง ต่อมาครับ นักเรียนเคยค้นคว้าข้อมูลด้านสุขภาพหรือไม่ นักเรียนครับ นักเรียนเคยไหมครับ เคยไหม เคยใช่ไหมครับ และข้อมูลที่นักเรียนค้นคว้าสืบค้นจากแหล่งเรียนรู้ใด มีเพื่อนของเราตอบมาว่าจากเว็บไซต์ จาก YouTube จาก Facebook ก็คือสื่อสังคมออนไลน์ใช่ไหมครับ เยี่ยมมากเลยครับ ต่อมานักเรียนค้นคว้าข้อมูลเรื่องใด นะครับว่าไงนะครับเรื่องสุขภาพ เรื่องอยากผอมอยากสูงโอ้โหครับถูกต้องเลยครับนักเรียน และนักเรียนจะทราบได้อย่างไรว่าข้อมูลนั้นน่าเชื่อถือหรือไม่ นักเรียนครับเมื่อนักเรียนรู้แหล่งข้อมูลที่จะไปสืบค้นค้นคว้าแล้วและนักเรียนคิดว่าข้อมูลที่เราได้มาเนี่ยมันน่าเชื่อถือจริงหรือเปล่า นักเรียนจะทราบได้อย่างไรครับ เยี่ยมมากเลยครับบางคนบอกว่าถามคุณครูบางคนบอกว่า ถามใครครับถาม คุณพ่อคุณแม่บางคนอาจมีคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองของเราเป็นแพทย์ใช่ไหมครับก็คือสรุปแล้วก็คือนักเรียนนะครับอย่าด่วนตัดสินเองนะครับนักเรียนต้องถามจากผู้รู้ผู้เชี่ยวชาญนะครับ ต่อมาครับ เรามาดูแหล่งวิธีการค้นหาข้อมูลข่าวสารทางสุขภาพกัน กิจกรรมนะครับให้นักเรียนแบ่งกลุ่มกลุ่มละ4คนช่วยกันสืบค้นแหล่งข้อมูลข่าวสารทางสุขภาพแล้วบันทึกลงในช่องว่างนะครับนักเรียนมาดูช่องแรกกันครับ ช่องแรกช่องเว็บไซต์นะครับนักเรียนก็เขียนชื่อเว็บไซต์ที่นักเรียนไปสืบค้นมานะครับช่องที่2สายด่วนสุขภาพช่องที่3สถานบริการนักเรียนครับถ้านักเรียนพร้อมแล้วนักเรียนแบ่งกลุ่มและลงมือปฏิบัติได้เลยครับ เพื่อนของเรานะครับส่งตัวอย่างมาแล้วเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างของเพื่อนกันครับ เพื่อนของเราเขียนมาว่านะครับเว็บไซต์ก็คือ www.ocpb.go.th ของสคบนะครับ www.oryor.com ต่อไปสายด่วนสุขภาพ 1166 สายด่วนของสบคนะครับ 1556 สายด่วนผู้บริโภคกับอย.สุดท้ายสถานบริการก็คือโรงพยาบาลประจำจังหวัดศูนย์บริการสาธารณสุขนั่นเองนักเรียนเป็นอย่างไรกันบ้างครับตัวอย่างของเพื่อน และนักเรียนคิดว่าจากที่เพื่อนกลุ่มของเพื่อนหามานั้น ข้อมูลของกลุ่มเพื่อนนั้นน่าเชื่อถือหรือไม่ครับไหนใครคิดว่าไม่น่าเชื่อถือยกมือ โหไม่มีแสดงว่าน่าเชื่อถือใช่ไหมครับถ้าน่าเชื่อถือยกมือ โอ้โหครับยกมือกันมากเลยครับนักเรียนครับนักเรียนลองตอบครูหน่อยครับว่าทำไมถึงคิดว่าน่าเชื่อถือครับ เยี่ยมมากเลยครับมีเพื่อนของเราตอบมาว่ามีเบอร์เว็บมีเว็บไซต์อย่างชัดเจน มีเบอร์โทรชัดเจนมีอะไรครับมีสถานบริการชัดเจนเยี่ยมมากเลยครับ ขอเสียงปรบมือให้กลุ่มเพื่อนหน่อยครับ ต่อมาครับนักเรียน เรามาดูวิธีการแสวงหาข้อมูลข่าวสารเพื่อการบริโภคของเว็บไซต์กันครับ นักเรียนครับ นักเรียนสังเกตสไลด์นี้นะครับ นักเรียนเห็นเว็บไซต์นี้แล้ว นักเรียนคิดว่าเป็นเว็บไซต์เกี่ยวกับอะไรครับ เยี่ยมมากเลยครับ ก็คืออะไรครับ เป็นเว็บไซต์ของสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา หรืออย.การคุ้มครองผู้บริโภคด้านผลิตภัณฑ์สุขภาพโดยตรง ส่งเสริมความรู้ความเข้าใจในการบริโภคผลิตภัณฑ์สุขภาพได้อย่างปลอดภัย และกำกับดูแลผลิตภัณฑ์สุขภาพให้ได้มาตรฐานและปลอดภัยนั่นเอง ต่อมาครับนักเรียน นักเรียนเห็นเว็บไซต์นี้ไหมครับ เว็บไซต์อะไรครับ www.dmh.go.th นักเรียนครับ นักเรียนเห็นเว็บไซต์นี้แล้ว นักเรียนคิดว่าเป็นเว็บไซต์เกี่ยวกับอะไรครับ เยี่ยมมากเลยครับ มีเพื่อนของเราตอบมาว่าเป็นเว็บไซต์ของกรมสุขภาพจิต ส่งเสริมป้องกันรักษาและฟื้นฟูสุขภาพจิตของคนไทย เป็นศูนย์กลางข้อมูลขององค์ความรู้และเทคโนโลยีด้านสุขภาพจิตของประเทศ ต่อมาครับนักเรียนนี่ก็จะเป็นหน้าตาของเว็บไซต์ของกรมสุขภาพจิตนะครับ ในเว็บนี้นะครับก็จะอะไรครับก็จะให้นักเรียนนะครับเลือกนะครับเลือกแบบประเมินได้ที่นักเรียนสามารถจะมาประเมินสุขภาพจิตของตัวเองนะครับ ถ้านักเรียนนะครับอยากรู้ว่ากรมสุขภาพจิตนั้นมีอะไรบ้าง นักเรียนสามารถไปสืบค้นได้เลยนะครับ ต่อมาครับนักเรียน www.ocpb.go.th นักเรียนครับ เมื่อนักเรียนเห็นหน้าตาเว็บไซต์นี้แล้ว นักเรียนคิดว่าเว็บไซต์นี้เกี่ยวกับอะไรครับ คุณครูให้เวลาคิดคำตอบครู่หนึ่งครับ ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกหมดเวลา มีเพื่อนของเรานะครับ ตอบเข้ามาแล้วก็คือ เป็นเว็บไซต์สำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภค หรือสคบนั่นเองครับ เกี่ยวกับอะไรครับนักเรียน เกี่ยวกับการให้ความคุ้มครองสิทธิของผู้บริโภค เผยแพร่ความรู้เกี่ยวกับกฎหมายคุ้มครองผู้บริโภค และรับเรื่องร้องเรียนของผู้บริโภคนั่นเอง เว็บไซต์ต่อมาครับนักเรียน www.ddc.moph.go.th นักเรียนครับ นักเรียนคิดว่าเว็บไซต์นี้เกี่ยวกับอะไรครับ เยี่ยมมากเลยครับ เพื่อนของเรานะครับบอกว่าเกี่ยวกับกรมควบคุมโรคของกระทรวงสาธารณสุข เกี่ยวกับอะไรล่ะ เกี่ยวกับการควบคุมดูแลสถานการณ์การระบาดของโรคต่างๆ ให้คำแนะนำเกี่ยวกับการปฏิบัติตน การป้องกันโรคที่กำลังระบาดหรือโรคที่เกิดขึ้นใหม่ สไลด์ต่อมาครับนักเรียนยังเป็นเว็บไซต์กรมควบคุมโรคของกระทรวงสาธารณสุขอยู่นะครับ เมื่อนักเรียนนะครับเข้ามาเว็บไซต์นี้แล้ว นักเรียนจะเห็นหน้าตาเว็บไซต์ตรงนี้นะครับ ก็จะบอกอะไรบ้างครับ เช่น นักเรียนนะครับ หน้าหลักก็จะบอกเกี่ยวกับการป้องกันตนเอง ผู้ประกอบการขนส่งที่พักอาศัยเป็นต้นนะครับ ถ้าคุณครูอธิบายนะครับ คงเยอะนะครับ เดี๋ยวให้นักเรียนนะครับ ไปสืบค้นข้อมูลเองนะครับ สไลด์ต่อมาครับนักเรียน www.thaihealth.or.th นักเรียนครับ นักเรียนคิดว่าเว็บไซต์นี้เกี่ยวกับอะไร เยี่ยมมากเลยครับ มีเพื่อนของเรานะครับ ตอบมาว่าเกี่ยวกับสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ หรือสสส.นั่นเอง และนี่ก็คือหน้าตาของ www สสส.นะครับ หน้าแรกข่าวสร้างสุขสาระสุขภาพนะครับ นักเรียนเห็นไหมครับ แต่ละเว็บนะครับ มีข้อมูลเยอะแยะมากมายเลย ถ้านักเรียนนะครับ อยากรู้รายละเอียดลึกๆนะครับ นักเรียนสามารถสืบค้นเข้าไปที่เว็บไซต์ได้เลยนะครับ ส่วนเว็บไซต์นี้นะครับ เป็นเว็บไซต์ขององค์กรเพื่อสาธารณประโยชน์ที่เกี่ยวข้องกับการคุ้มครองผู้บริโภค และสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพของประชาชน ต่อมาครับนักเรียน www.z.or.th นักเรียนคิดว่า www นี้เกี่ยวข้องกับอะไรครับ เยี่ยมมากเลยครับ มีเพื่อนของเรานะครับ ช่วยครูตอบอีกแล้ว ตอบเข้ามาว่าเกี่ยวกับมูลนิธิเพื่อผู้บริโภค ก็คือเว็บไซต์นี้นะครับ ขององค์กรเพื่อสาธารณประโยชน์ เกี่ยวข้องกับการคุ้มครองผู้บริโภค และสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพของประชาชนนั่นเอง นักเรียน สไลด์นี้นะครับ คุณครูเชื่อว่า 90% คงจะไม่มีใครรู้จักสนามนี้ใช่ไหมครับ นักเรียนคิดว่าสถานที่ในภาพนะครับ นักเรียนคิดว่าคือสนามอะไรครับ เยี่ยมมากเลยครับ คือสนามฟุตบอล ไหนใครตอบครูได้บ้างว่า ชื่อสนามเต็มๆว่าอะไรครับ มีเพื่อนของเรานะครับ ตอบมาแล้วว่าสนามราชมังคลากีฬาสถานใช่ไหมครับ เยี่ยมมากเลยครับ ก็คือเป็นสนามใช้ในการแข่งฟุตบอลเป็นหลักนะครับ ส่วนมากทีมชาติไทยเนาะจะมาเตะตรงนี้นะครับ นักเรียนเห็นข้อความตรงนี้ไหมครับ ข้อความสั้นๆ แต่ได้ใจความครับ กกท.อยู่เคียงข้างทุกเส้นทางของนักกีฬาไทย ถ้านักเรียนนะครับ อยากรู้ข้อมูลลึกๆนะครับ นักเรียนสามารถ search www ได้เลยนะครับ ส่วนเว็บไซต์ของการกีฬาแห่งประเทศไทยนะครับ ก็จะให้ข้อมูลความรู้เกี่ยวกับประวัติกฎกติกาของกีฬาชนิดต่างๆ ความรู้เกี่ยวกับหลักการออกกำลังกายและเล่นกีฬาที่ถูกต้อง รวมทั้งข้อมูลข่าวสารใหม่ๆ เกี่ยวกับสุขภาพ ต่อมาครับนักเรียน เดี๋ยวเรามาดูสายด่วนสุขภาพกันครับ 1165 นะครับ เกี่ยวกับสายด่วนยาเสพติด ของสถาบันธัญญารักษ์กรมการแพทย์ ให้บริการตอบปัญหาและให้ความรู้เกี่ยวกับสารเสพติด ต่อมาครับ 1166 สายด่วนสคบ ของสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภค ให้บริการรับเรื่องร้องเรียนการถูกละเมิดสิทธิของผู้บริโภค 1556 สายด่วนผู้บริโภคกับอย.ของสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา ให้บริการข้อมูลความรู้เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์สุขภาพรับแจ้งข้อมูลและเรื่องร้องเรียน 1323 สายด่วนสุขภาพจิตฮอตไลน์คลายเครียดของกรมสุขภาพจิตนะครับ ให้ข้อมูลความรู้เกี่ยวกับการแก้ไขปัญหาสุขภาพจิต การใช้ชีวิตอย่างมีความสุข และสุดท้าย 1675 สายด่วนกินดีสุขภาพดี กรมอนามัยของกระทรวงสาธารณสุข ให้ข้อมูลความรู้เกี่ยวกับการส่งเสริมสุขภาพและอนามัยต่างๆ นักเรียนครับ เมื่อสักครู่นี้นักเรียนก็ได้รู้ถึงสายด่วนสุขภาพกันไปแล้ว นักเรียนนะครับสามารถโทรไปสอบถามได้เลยนะครับ ตามที่เรื่องที่นักเรียนจะปรึกษานั่นเอง ต่อมาครับนักเรียน เดี๋ยวเรามาดูสถานบริการสุขภาพกันครับ นักเรียนครับ คุณครูมีภาพให้นักเรียนชมนะครับ นักเรียนสังเกตภาพนะครับ ในภาพคือสถานบริการใดบ้างใครตอบครูได้บ้างนะมีเพื่อนของเรานะครับ ตอบเข้ามาแล้ว เพื่อนของเราบอกว่าภาพแรกนะครับ เกี่ยวกับโรงพยาบาล ก็คือโรงพยาบาลศิริราชใช่ไหมครับ เยี่ยมมากเลยครับ แล้วภาพที่2นะครับนักเรียน ภาพที่2นักเรียนคิดว่าเป็นภาพอะไรครับ เยี่ยมมากครับ มีเพื่อนตอบมาว่าเป็นโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล แล้วนักเรียนเคยใช้บริการในเรื่องใดบ้างครับ ไปหาหมอใช่ไหมครับ ปวดฟัน ทำแผล ฉีดวัคซีน หรือไปรับยาใช่ไหมครับ เยี่ยมมากครับปรบมือให้ตัวเองหน่อย ต่อมาครับ นักเรียนครับ คุณครูมีคลิปวิดีโอให้นักเรียนชมนะครับ เกี่ยวกับสถานบริการสุขภาพของรัฐ ถ้านักเรียนพร้อมแล้ว เราไปชมคลิปวิดีโอกันได้เลยครับ
สถานบริการสุขภาพ สถานบริการสุขภาพของรัฐบาลที่ให้บริการด้านสุขภาพแก่ประชาชนได้แก่ สังกัดกระทรวงสาธารณสุข เช่น โรงพยาบาลราชวิถี โรงพยาบาลเลิศศิลป์ โรงพยาบาลศรีธัญญา สถาบันสุขภาพเด็กแห่งชาติมหาราชินี สังกัดกรุงเทพมหานคร เช่น โรงพยาบาลกลาง โรงพยาบาลตากสิน โรงพยาบาลเจริญกรุงประชารักษ์ ศูนย์บริการสาธารณสุข สังกัดส่วนราชการอื่น สังกัดมหาวิทยาลัย เช่น โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ โรงพยาบาลศิริราช สังกัดกระทรวงกลาโหม เช่น โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้า สังกัดกระทรวงมหาดไทย เช่น โรงพยาบาลตำรวจ
เป็นอย่างไรกันบ้างครับนักเรียนหลังจากที่นักเรียนได้ชมคลิปวิดีโอแล้ว นักเรียนครับ สถานบริการสุขภาพของรัฐ มีสังกัดใดบ้างครับ ไหนใครดูคลิปอย่างเดียวและไม่ได้สังเกต ใครตอบครูได้บ้างครับว่าสถานบริการสุขภาพของรัฐมีสังกัดอะไรบ้าง เยี่ยมมากเลยครับ สังกัดกระทรวงสาธารณสุข สังกัดกรุงเทพมหานคร และสังกัดอะไรครับ และสังกัดส่วนราชการอื่นนั่นเอง โอ้โหนะครับ ถูกทั้ง3ข้อเลยครับ ปรบมือให้ตัวเองหน่อย เยี่ยมไปเลยครับ ต่อมาครับนักเรียน คุณครูมีคลิปวิดีโอมาให้นักเรียนชมนะครับ เกี่ยวกับการใช้ข้อมูลข่าวสารในการสร้างเสริมสุขภาพ ถ้านักเรียนพร้อมแล้ว เราไปชมคลิปวิดีโอกันได้เลยครับ
การใช้ข้อมูลข่าวสารในการสร้างเสริมสุขภาพ ข้อมูลข่าวสารทางสุขภาพสามารถนำมาใช้ในการสร้างเสริมสุขภาพได้ดังนี้ 1. ป้องกันการติดเชื้อโรคที่เกิดขึ้นใหม่ และโรคที่กำลังระบาด 2. การเลือกซื้ออาหารและผลิตภัณฑ์สุขภาพที่ถูกวิธี 3. ป้องกันการถูกหลอกลวงจากสื่อโฆษณาที่เกินจริง 4. การใช้บริการของแหล่งบริการสุขภาพต่างๆ 5. การปฏิบัติตนและการดูแลสุขภาพของตนเองและครอบครัว นักเรียนครับ การรับรู้ข้อมูลข่าวสารทางสุขภาพ จะทำให้ทราบข้อมูลทางสุขภาพที่ทันสมัยอยู่เสมอ เพื่อปฏิบัติตนในการดูแลตนเองให้มีสุขภาพที่ดีนะครับ
นักเรียนเป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับคลิปวิดีโอเกี่ยวกับการให้ข้อมูลข่าวสารในการสร้างเสริมสุขภาพ เดี๋ยวนักเรียนนะครับ มาช่วยครูเอสรุปนะครับ ก็คืออะไรครับก็คือการป้องกันการติดเชื้อโรคที่เกิดขึ้นใหม่ และโรคที่กำลังระบาด การเลือกซื้ออาหารและผลิตภัณฑ์สุขภาพที่ถูกวิธี การป้องกันการถูกหลอกลวงจากสื่อโฆษณาเกินจริง และการใช้บริการของแหล่งบริการสุขภาพต่างๆ และสุดท้ายครับ การปฏิบัติตนและการดูแลสุขภาพของตนเองและครอบครัว ต่อมาครับนักเรียน คุณครูนะครับจะให้นักเรียนร่วมกันวิเคราะห์ และสรุปความรู้เกี่ยวกับแหล่งและวิธีค้นหาข้อมูลข่าวสารทางสุขภาพ โดยเขียนเป็นแผนภาพความคิดนะครับ ถ้านักเรียนพร้อมแล้ว ลงมือปฏิบัติได้เลยครับ มาเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างชิ้นงานของเพื่อนกันนะครับ เพื่อนของเรานะครับ เขียนมาว่า แหล่งและวิธีค้นหาข้อมูลข่าวสารทางสุขภาพ การแสวงหาข้อมูลข่าวสารเพื่อการบริโภคทางเว็บไซต์ ตัวอย่างนะครับ 1 www.dmh.go.th เกี่ยวกับเว็บไซต์ของกรมสุขภาพจิต 2 www.ocpb.go.th เว็บไซต์ของสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภค หรือสคบ.ต่อมาครับ การแสวงหาข้อมูลข่าวสารทางสายด่วนสุขภาพ ตัวอย่าง 1165 สายด่วนยาเสพติด 1323 สายด่วนสุขภาพจิตและสุดท้ายสถานบริการสุขภาพสถานบริการสุขภาพของรัฐบาลตัวอย่างโรงพยาบาลราชวิถีโรงพยาบาลกลางและโรงพยาบาลศิริราชนั่นเองครับนักเรียนครับเป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับข้อมูลของเพื่อนมีใครจะเสนอแนะเพิ่มเติมไหมครับ มีไหมเอ่ย ถ้าไม่มีขอเสียงปรบมือให้เพื่อนหน่อยครับ ยอดเยี่ยมไปเลยครับ ต่อมาครับนักเรียนร่วมกันวิเคราะห์สถานการณ์และยกตัวอย่างแหล่งข้อมูลที่ใช้ค้นคว้าความรู้ลงในแผนภาพความคิดนักเรียนครับอย่างเช่นนะครับแบบบันทึก ต้องการค้นคว้าข้อมูลเกี่ยวกับสารที่ห้ามใช้ในอาหารเช่นบอแลกสารฟอกขาวนักเรียนก็เขียนมานะครับว่าเว็บไซต์อะไรสายด่วนอะไรสถานบริการสุขภาพอะไร ถ้านักเรียนพร้อมแล้วคุณครูให้นักเรียนลงมือปฏิบัติได้เลยครับ หมดเวลา นักเรียนครับเสร็จแล้วมาส่งครูเอได้เลยครับ ต่อมาเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างงานของเพื่อนกัน เพื่อนของเรานะครับ เขียนไว้ว่าต้องการค้นคว้าข้อมูลเกี่ยวกับสารที่ห้ามใช้ในอาหารเช่นบอแรกสารฟอกขาว แหล่งค้นคว้าข้อมูลนะครับเพื่อนของเราเขียนมาว่าเว็บไซต์นะครับ www.oy.com สายด่วนหมายเลข 1556 สถานบริการสุขภาพสำนักงานสาธารณสุขทุกจังหวัด ต่อมาครับต้องการค้นคว้าข้อมูลเกี่ยวกับสิทธิผู้บริโภค เว็บไซต์ www.ocpb.go.th สายด่วนนะครับ หมายเลข 1166 และสถานบริการสุขภาพโรงพยาบาลสังกัดกระทรวงสาธารณสุขนะครับ ต่อมาครับนักเรียนคุณครูเชื่อว่าพวกเรานะครับอยากจะทำแบบทดสอบกันแล้วใช่ไหมครับเพราะว่าคุณครูเชื่อว่าพวกเรานะครับเลือดวัยรุ่นนะครับกำลังป.5 เนี่ยอยากจะทำแบบทดสอบไปครูเอจัดให้ครับ เรามาดูข้อแรกกันเลย หน่วยงานใดที่รับผิดชอบการคุ้มครองผู้บริโภคด้านผลิตภัณฑ์สุขภาพโดยตรง กไก่สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพสสส ขอไข่สำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคสคบ ขอควายสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา หรืออย.งองูสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดทุกจังหวัด คุณครูให้เวลาคิดคำตอบครู่หนึ่งครับ หมดเวลา มาช่วยครูเอตอบหน่อยครับว่า ไหนใครตอบกอไก่ยกมือ กอไก่มีไหมครับไม่มีเอ๊ะ ขอไข่มีไหม ไม่มีงองูนะครับงองูก็ไม่มีแสดงว่านักเรียนตอบข้ออะไรครับ คอควายใช่ไหมมั่นใจไหมเปลี่ยนคำตอบได้นะ ไม่เปลี่ยนค่ะโอเคได้คอควายนะครับคอควายเป็นคำตอบที่ ผิดซะที่ไหนล่ะถูกต้องนะครับก็คือสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาอย.นั่นเองครับก็จะเป็นหน่วยงานที่รับผิดชอบการคุ้มครองผู้บริโภคด้านผลิตภัณฑ์สุขภาพโดยตรงนั่นเองข้อต่อมาครับนักเรียนเมื่อนักเรียนนะครับต้องการปรึกษาปัญหาความเครียดสะสมควรที่จะโทรหมายเลขใดครับ ขอไก่1166ใช่หรือเปล่านะขอไข่1648นักเรียนคิดว่า มันมีหมายเลขนี้ไหมครับ คอควาย1323และงองู1675นักเรียนครับคุณครูให้เวลาคิดคำตอบครู่หนึ่งครับ ติ๊กตอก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 หมดเวลา นักเรียนครับนักเรียนคิดว่าข้อนี้ตอบข้ออะไรครับ คอควายใช่ไหมครับมีใครเปลี่ยนคำตอบไหมไม่มี คอควายใช่ไหมคอควายเป็นคำตอบที่ ถูกต้องนะครับก็คือหมายเลข1323จะเกี่ยวกับการให้อะไรครับให้คำปรึกษาปัญหาความเครียดสะสม นักเรียนถ้ามีความเครียดนะครับสามารถโทรไปได้นะครับ และข้อสุดท้ายครับ ถ้านักเรียนต้องการหาข้อมูลทำรายงานเรื่องของยานักเรียนควรจะเข้าเว็บไซต์ใดกอไก่ www.consumerthai.org ขอไข่ www.oy.com ขอควาย www.sanook.com และงองู www.ocpb.go.th เว็บไซต์ใดนะ ที่ให้อะไรครับที่ให้ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของยา ถ้านักเรียนพร้อมแล้วคุณครูให้เวลาคิดคำตอบครู่หนึ่งครับ ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกหมดเวลาโอ้โหครับมีเพื่อนของเรานะครับตะโกนเสียงพร้อมเพรียงกันมากตอบข้อขอไข่ขอไข่เป็นคำตอบที่ ถูกต้องนะครับก็คือ www.oy.com นะครับจะให้ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องยา ถ้านักเรียนไม่ว่าจะเป็นการทำรายงานหรือว่าหาข้อมูลเกี่ยวกับยาต่างๆนักเรียนสามารถ search อย.com ได้เลยนะครับ นักเรียน เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับแบบทดสอบ ต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราไปทำชิ้นงานกันเลย ชิ้นงานนะครับ ให้นักเรียนแบ่งกลุ่ม 5 กลุ่ม แต่ละกลุ่มค้นคว้าข้อมูลข่าวสารในเรื่องที่ครูกำหนดให้ กลุ่มละ 1 เรื่องนะครับ โดยไม่ซ้ำกัน แล้วบันทึกผลลงในแบบบันทึกนะครับ แบบบันทึกจะมีอยู่ 3 อันนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูหัวข้อเรื่องกันเลย ชิ้นงานนะครับ หัวข้อฉลากโภชนาการ การเลือกซื้อน้ำมันพืช อันตรายจากเครื่องสำอาง การขอใช้บริการประกันสุขภาพทั่วหน้า และข้อควรปฏิบัติสำหรับผู้บริโภคในการซื้อสินค้าและบริการ แบบบันทึกการค้นคว้าข้อมูลข่าวสาร 1. กลุ่มของนักเรียนค้นคว้าข้อมูลข่าวสารเรื่องใด 2. กลุ่มของนักเรียนนั้นค้นคว้าข้อมูลข่าวสารจากแหล่งความรู้ใดบ้าง ต่อไปครับก็จะเป็นแหล่งข้อมูลนะครับ นักเรียนก็เขียนเว็บไซต์สายด่วนใช่ไหมครับ แล้วก็ข้อมูลที่ได้นักเรียนก็เขียนอธิบายมานะครับ และสุดท้ายนักเรียนก็สรุปข้อมูลที่ได้มานะครับ ถ้านักเรียนพร้อมแล้วคุณครูให้เวลานักเรียนทำนักเรียน ลงมือปฏิบัติได้เลยครับ นักเรียนเดี๋ยวเรามาสรุปความรู้กันครับ การค้นคว้าข้อมูลข่าวสารทางสุขภาพที่ถูกต้อง จะส่งผลให้เกิดการปฏิบัติที่ปลอดภัยสุขภาพดี หมายความว่าอย่างไรครับถ้านักเรียนนะครับมีข้อมูลข่าวสารสุขภาพที่ถูกต้องนะครับ นักเรียน ส่งผลให้ตัวเรานะครับ มีสุขภาพดีและปลอดภัยนั่นเอง และมีเพื่อนของเรานะครับ ส่งชิ้นงานเข้ามาแล้ว เดี๋ยวเราไปดูชิ้นงานของเพื่อนกันครับ ตัวอย่างแรกนะครับ เพื่อนของเรานะครับ ยกหัวข้อ อันตรายจากเครื่องสำอางมานะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน ข้อที่1นะครับ กลุ่มของเพื่อนก็คืออันตรายจากเครื่องสำอางใช่ไหม 2. กลุ่มของนักเรียนนะครับ ค้นคว้าข้อมูลข่าวสารจากแหล่งความรู้ใดบ้าง ก็คือ แหล่งข้อมูลครับ เว็บไซต์ thaihealth.or.th ข้อมูลของเพื่อนที่ได้ครับ ก็คือสารสเตียรอยด์พบได้ในผลิตภัณฑ์รักษาสิว สารไฮโดรควิโนพบได้ในผลิตภัณฑ์ลอกผ้า สารประหลอดพบได้ในผลิตภัณฑ์ลดรอยจุดด่างดำ ถ้ามีสารเคมีนะครับ ดังกล่าวก็คือหากเรามีสารเคมีดังกล่าวในเครื่องสำอางจะเป็นอันตราย น่ากลัวนะครับนักเรียน เรามาดูแหล่งข้อมูลกันต่อครับ สายด่วนครับ 1166 ของสคบ ข้อมูลที่ได้ของเพื่อนก็คือ การจะใช้ผลิตภัณฑ์เครื่องสำอาง ควรอ่านฉลากและดูส่วนประกอบพร้อมกับตรวจสอบให้แน่ใจว่าปลอดภัยแน่นอนแล้วจึงจะซื้อ ต่อมาครับ สถานบริการสุขภาพสำนักงานสาธารณสุขจังหวัด ข้อมูลที่ได้คือ เครื่องสำอางบางอย่างอาจไม่ได้มาตรฐาน เมื่อใช้ไปแล้วจะทำให้ผิวหนังแสบร้อน เป็นผื่นคันแดง หรือผิวลอกแดงหรือไม่คล้ำได้ครับ สรุปข้อมูลที่ได้ครับของเพื่อน ในผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางบางชนิดอาจมีสารเคมีอันตราย เราควรที่จะอ่านฉลากและดูส่วนประกอบ แล้วตรวจสอบให้แน่ใจก่อนที่จะเลือกซื้อผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางนั่นเอง นักเรียนครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับ ตัวอย่างของเพื่อน มีใครจะเสนอแนะอะไรไหมครับ มีไหมเอ่ย ไม่มีใช่ไหม ถ้าไม่มีนะครับ ขอเสียงปรบมือให้เพื่อนหน่อยครับ เยี่ยมมากเลยครับ และแล้วนะครับ เรื่องวิธีค้นหาและใช้ข้อมูลข่าวสารในการสร้างเสริมสุขภาพ ก็ได้จบลงไปแล้วนะครับ ในเนื้อหานี้นะครับ นักเรียนก็ได้รู้ถึงเว็บไซต์ใช่ไหมครับ รู้ถึงสายด่วนสุขภาพ รู้ถึงสถานที่บริการ คุณครูหวังว่านักเรียนจะนำความรู้นะครับ ไปอะไรครับ ไปใช้กับตัวเองนะครับ และนักเรียนสามารถเผยแพร่ข้อมูลตรงนี้กับคุณพ่อคุณแม่ได้นะครับ และพบกันใหม่ในคลิปที่ 5 สำหรับวันนี้ครูเอขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ